สวัสดีครับกวานนะครับ ก็สำหรับใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอ่อ เราไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ มีเพียงแค่ธูป เทียนดอกไม้ผลไม้ แล้วก็ อาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ เท่านั้นก็ถือว่า ดีพอแล้วนะครับผม ส่วนใครที่นำกระเป๋าสตางค์ไปลอด ใต้หว่างขาเทวรูป เอ่ออันนี้จะบอกว่าเป็น วิธีการที่ไม่เหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งการค้า การเงิน นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจึงมองว่า เรื่องการเงินเนี่ยมีความสำคัญไม่ใช่ของต่ำ นะครับ ก็จะบอกว่า เรามากราบไหว้ ท้าวเวสสุวรรณด้วย ความตั้งใจ แล้วก็อธิบายเหตุผล ในการที่เราอยากจะขอเรื่องต่างๆให้ท่านเข้าใจ อย่างตั้งใจ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับผม เรื่องเงิน ถ้าเราอยากได้ นะครับหนึ่งสมองสองมือของเรา ก็ต้องขวนขวายหาเงินด้วย นะครับนอกจากการขอแล้วเนี่ย นะครับ การลงมือทำ ด้วยตนเอง ด้วยปัญญา นะครับก็จะยิ่งช่วยให้ ประสบความสำเร็จ ได้เรียนรู้ มากขึ้นนะครับผม ดังนั้น เรื่องของการเอากระเป๋าไปลอด ใต้หว่างขาเทวรูปก็ขอให้อย่าได้ทำนะครับ ในมุมมองของเทพก็ ท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพ เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้า ท้าวเวสสุวรรณ ใครจะไปกราบไหว้ที่ไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่า ขอให้หลีกเลี่ยงเรื่องการสวมใส่เสื้อสีดำ นะครับ เราจะรับสิริมงคลนะครับเราไม่ได้ไปรับ อัปมงคลนะครับดังนั้นเราควรสวมใส่เสื้อ ที่มีสีสันหรือสี เรียบร้อยนะครับผม หลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อสีดำ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง นะครับ